รถเบนซ์ตรวจเช็คอาการคอมแอร์ไม่ทำงาน รถใช้งานไปแล้ว หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าแปด หรือ หนึ่งแสนเจ็ดร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร ตัวนี้ขึ้น อี ซี นะครับ ตัวนี้ก็เป็นออโต้คู่ รถมีแรงดันน้ำยาปกตินะครับ คอมไม่ทำงานนะครับ ตรวจเช็คแล้วระบบไฟไม่สั่งนะครับ ระบบล็อกไว้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองต่อตรงคอมแอร์นะครับ ถ้าคอมแอร์ทำงาน แอร์จะทำความเย็นได้ประมาณไหนนะ เดี๋ยวให้ช่างต่อสายไฟก่อน ต่อตรงครับ ต่อตรง คอมลง นะครับ ต่อตรงคอมทำงานนะครับ เสียงคอมแอร์ยังถือว่า อยู่ในปกตินะ ปิดนะครับ อ่า นะ ต่อครับ พัดลมไฟฟ้าทำงาน อุณหภูมิภายนอกเช้านี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ตอนนี้ต่อตรงคอมทำงานในรถเย็นได้ ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสอง นะครับ ก็ลองเร่งเครื่องนิดนึงครับ ลองเร่งเครื่องนะครับ ความเย็นลงมาได้ ยี่สิบสอง นะฮะ ยี่สิบเอ็ด ครับ พอครับ สรุปตอนนี้ก่อนนะครับว่า ต่อให้ไล่ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ระบบแอร์ก็ทำความเย็นได้ไม่ดีครับ งานนี้มีสองส่วนคือหนึ่งไล่ระบบไฟให้สั่งงานคอมแอร์ได้เป็นปกติสองแก้ปัญหาเรื่องที่แอร์ทำความเย็นได้ไม่ดี ตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ดับเครื่องครับ คันนี้ตรวจเช็คด้านหน้านี่ที่แผงแอร์จะมีคราบรั่วซึมนะฮะ จะเห็นนะครับว่าบริเวณด้านหน้านะฮะที่นิ้วเนี่ยมีคราบรั่วซึม รถเบนซ์ e สองศูนย์ศูนย์ คันนี้ครับ ระบบแอร์แบ่งออกเป็น สาม ระบบ หนึ่ง ระบบไฟ สอง ระบบน้ำยา สาม ระบบอุปกรณ์ คันนี้เสีย สาม ระบบ หนึ่ง ระบบไฟไม่สั่งงานคอมแอร์ สอง ระบบน้ำยารั่วทำความเย็นได้ ยี่สิบเอ็ด องศา สาม ระบบอุปกรณ์ที่เห็นภายนอก แผงแอร์รั่ว ช่างตรวจเช็คให้เรียบร้อย แจ้งเจ้าของรถ อยู่ที่เจ้าของรถจะตัดสินใจให้ดำเนินการซ่อม หรือจะยังไม่ซ่อม วันนี้ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด รู้สาเหตุแล้ว ยังไม่ซ่อม เราเก็บค่าตรวจเช็ค ถือว่าทำงานได้ครบเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ